สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับคุยให้จบข่าวกับผมอดินันท์เหมือนอย่างนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีประเด็นวิวาทะกันทางโซเชียลมีเดียฝั่งหนึ่งเป็นสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกฝั่งหนึ่งเป็นนักแสดงครับคือความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันแล้วก็มีการโพสต์ข้อความประเด็นสำคัญอยู่ที่สสคนนั้นมีการโพสต์ข้อความถึงนักแสดงคนดังกล่าวบอกว่าเป็นดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่จึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลก เกิดคำถามตามมามากมายครับว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้คำแบบนั้นแล้วก็มีคนไม่เห็นด้วยกับสสคนดังกล่าวมากมายวันนี้เราจะคุยประเด็นนี้กันนะครับว่าสังคมไทยเราเข้าใจคำว่าออทิสติกมากน้อยแค่ไหนแล้วทำไมไปเชื่อมโยงในลักษณะดังกล่าวซึ่งหลายคนเขาไม่เห็นด้วยหลายคนเขาสะเทือนใจกับคำดังกล่าวนี้นะครับวันนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณชูศักดิ์จันทยานนท์นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยและเป็นประธานมูลนิธิออทิสติกไทยด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ผมเริ่มต้นแบบนี้ฮะว่าทำไมถึงตัดสินใจทำหนังสือในนามสมาคมผู้ปกครอง ในเรื่องนี้ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนที่จะทำหนังสือเนี่ย เราก็ได้รับข้อความนะฮะหรือว่าโทรศัพท์หรือว่าคอไลน์เนี่ยจากน้องๆที่เป็นเยาวชนออทิสติกเอง
ซึ่งเขาเห็นข้อความที่
เขาก็ไปเห็นข้อความนี้มาแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้สึก
ครับ
เจ็บปวดมากนะครับเพราะว่าเหมือนกับเขาเนี่ยไม่มีค่าในสังคม เราเหมือนเป็นตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาคนที่คอมาคนแรกเนี่ยเป็นนักศึกษาที่เรียนระดับปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นเด็กที่เก่งมากนะเรียนคะแนนได้3กว่าเกือบ4ด้วยซ้ำไป
ครับ
แล้วพอเขาพูดอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้คนเดียวก็มีอีกหลายๆคนนะฮะแม้กระทั่งเด็กที่มูลนิธิเองที่เป็นผู้ใหญ่แล้วที่เขาทำงานนะครับเขาก็มีความรู้สึกว่าทำไมอยู่ดีๆก็มาเรียกเขาแบบนี้นะเขาใช่เขายอมรับว่าเขาเป็นคนออทิสติกแต่ว่าพอพูดออกมาโทนอย่างนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าเลย
ครับ
เราก็เลยอยู่นิ่งไม่ได้ก็คุยกันแล้วก็ผู้ปกครองก็โพสต์เข้ามาในเพจของสมาคมไลน์ในกลุ่มเนี่ยว่าสมาคมเนี่ยคงต้องดูแลเรื่องนี้นะฮะนี่เราก็ไม่มีทางออกเพราะมันเป็นโควิดนะครับถ้ามันมีทางออกเนี่ยเราจะไปที่หน่วยงานเลยนะครับเช่นไปกรรมการสิทธิ์
ครับ อืม
หรืออะไรต่างๆนี่พอเรามาวิเคราะห์ สถานะดูแล้วเนี่ยเราคิดว่าก็น่าจะต้องไปที่หน่วยงานต้นสังกัดก็เลยตัดสินใจทำหนังสือถึงต้นสังกัดเลยนะครับก็เพียงแต่บอกว่ามีท่านหนึ่งที่ทำแบบนี้แล้วมันกระทบความรู้สึก
ครับ อืม
ของผู้คนนะแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยร้อยทั้งร้อยครับใครฟังก็เจ็บปวดทั้งนั้นนะ
ครับ
ครับเราก็อยากให้ตักเตือนเจตนาก็แค่ให้เตือนเองนะครับไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นแล้วก็ถ้าคิดว่าถ้าเตือนแล้วเข้าใจกันก็จบกันไป
ครับ
นะแต่ว่าประเด็นอย่างนี้มันเกิดประเด็นขึ้นมาว่าแม้กระทั่งความพิการอื่นๆนะครับ เช่นเพื่อนคนหูหนวกเนี่ยพอเขาอ่านโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าฝากท่านนายกออทิสติกนะวันนี้คนยังเรียกคนหูหนวกว่าคนใบ้อยู่เลย
อืม อืม
แล้วพอเรียกเขาใบ้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาก็เหมือนด้อยค่าครับเขาบอกว่าขอให้เรียกใหม่เรียกว่าคนหูหนวกเลยไม่ต้องอายหรือคนตาบอดเนี่ยก็ไม่ต้องไปเรียกเขาอย่างอื่นก็เรียกคนตาบอดคนพิการก็เรียกเขาคนพิการ
ครับ อา ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือว่าคนที่บกพร่องทางสติปัญญาก็ให้เรียกแบบนี้แต่บางคนเนี่ยก็ไปแปลงความพิการเนี่ยไปเป็นคำต่อว่ากันนะเช่นผมก็ไม่อยากพูดคำนี้นะเช่นคำว่าปัญญาอ่อน
ครับ อืม ครับ อา
จิตไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นต้นซึ่งทุกคนก็มีหัวใจกันหมดอ่ะเขาก็เห็นด้วยว่าควรจะทำเพื่อที่จะเตือนนะครับให้สังคมเนี่ยหันมาตระหนักนะว่าความเป็นมนุษย์หรือว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้าตราบใดเขายังมีลมหายใจมีสภาพบุคคลเนี่ยเราก็ควรจะคุยเรื่องนี้กันผมถึงตัดสินใจครับว่า
ครับ ครับ
ต้องทำจดหมายไปก็แค่ว่าให้บอกว่าเนี่ยสถานะระดับเนี้ยพอทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เข้าใจว่าผู้คนก็เห็นด้วยเยอะครับ
ครับ ครับ คุณชูศักดิ์เองเนี่ยจริงๆก็ทำเรื่องออทิสติกมามากกว่า30ปีแล้วนะฮะ
โอ้ก็ลูกผมเป็นออทิสติกตอนนี้อายุ35ปีแล้วครับ
ครับ
วันนั้นก็ช่วยลูกมาตลอด
ครับ
นะครับตั้งโรงเรียนให้ลูกเพื่อให้มีที่เรียนนะแล้วก็มีลูกคนอื่นมาหาเราแล้วเราก็ไปพัฒนางานร่วมกับหน่วยงานเช่นไปทำงานร่วมกับโรงพยาบาลกรมสุขภาพจิตนี่ต้องชื่นชมคุณหมอเพราะคุณหมอเนี่ยก็ช่วยลูกเราทุกคนทั่วประเทศเลยนะครับเข้าถึงมีหน่วยฝึกให้มีโรงเรียนนะฮะสังกัดของรัฐเองเนี่ยที่รับเด็กของเราไปเรียนนะฮะก็เปิดโอกาสให้สมัย30
อืม ครับ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยหาโรงเรียนเรียนยากมาก
อืม
พวกเราเนี่ยก็ไปทำงานร่วมกับกระทรวง
แทบจะเริ่มมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะฮะตอนนั้น
ผมจำได้ฮะตอนนั้นผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ยเชิญผมไปเป็นวิทยากร
ครับ
เล่าเรื่องออทิสติกให้ครูฟังผมไปเนี่ยผมพูดไม่ออกผมร้องไห้แล้วผมดีใจที่ครูเนี่ยยอมฟัง
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอคุยกันเสร็จประชุมสัมมนากันเสร็จเนี่ยเขารับลูกเราเข้าไปเรียนอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่โอ้ลูกเรามีที่ไปแล้วมีที่ยืนแล้วเพราะว่า
ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยพอจะไปสมัครเรียนเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้จักเด็กออทิสติกก็เป็นปัญหาแล้วมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะฮะจนเราก็มาพัฒนาเรื่องการเรียนร่วมนะฮะทำเรื่องการศึกษานอกโรงเรียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งทำ MOU กับกระทรวงศึกษาธิการที่จะทดลองทำศูนย์การเรียนให้เด็กออทิสติกในต่างจังหวัดอีก 20 แห่ง
ครับ
ทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะครับท่านกนกวรรณวิลาวัลย์เนี่ยท่านไปลงพื้นที่แล้วท่านก็ไปเจอเด็กออทิสติกอายุสัก 16-17 แล้ว
ครับ
ยังอยู่บ้านเฉยๆแล้วไม่ได้ทำอะไรก็เด็กก็แย่ลงผู้ปกครองก็บอกว่าอยากเรียนแต่ว่าไม่มีที่ให้เรียน
อืม ครับ คือเขาไม่รู้ว่าจะไปยังไง
ใช่ไม่รู้จะทำไงก็เลยเปิดกศน.กันก็เตรียมทำงานดีๆให้กับสังคมด้วยกัน
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้เราก็ชื่นชมหน่วยงานของรัฐมากๆนะฮะแล้วเรายังมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่เขาพยายามรณรงค์นะครับเรื่องการทำบัตรคนพิการแล้วก็บรรจุให้ออทิสติกเนี่ยเป็นกลุ่มพิการประเภทที่7นะฮะเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ความช่วยเหลือจากรัฐบาล
อืม ครับ
แต่ไอ้ประเด็น รณรงค์ให้ทำบัตรคนพิการเนี่ยมันก็มีอยู่2แบบก็คือผู้ปกครองบางคนก็โอเคนะยอมทำเพราะว่าอยากให้ลูกได้สิทธิ์แต่บางคนเนี่ยยังติดกับอคติอยู่
ครับ คือไม่อยากจะมีคำว่าคนพิการเข้ามาติดด้วยอืม
ว่า พอเรียกเขาผู้เขาพิการเขารู้สึกอ่ะแต่เราก็อธิบายกันจนเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนความคิดกันเยอะนะแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องนึงก็คือวันนี้มีเด็กออทิสติกที่มีบัตรคนพิการเนี่ยประมาณ
ครับ
16,000 คน
จากทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
โอ้เป็นหลักแสน
ในประเทศไทยเรามีอยู่ประมาณ100,000 คน
แสนกว่าคนนะฮะอันนี้เป็นตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกเราก็พยายามบอกผู้ปกครองนะว่าออทิสติกพัฒนาได้นะทำอะไรได้เยอะถึงจะเรียกว่าออทิสติกจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าเราเข้าระบบความช่วยเหลือของรัฐเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสวัสดิการแต่มันเป็นเรื่องของการศึกษาต่อเนื่องตลอด
ครับ ครับ
ปริญญาตรีเลย
จะได้มีว่า คนนี้พัฒนาไปได้แบบนี้ก็จะไล่ไปคือเราเห็นจากข่าวเนี่ยจะมีบางท่านที่แสดงตัวคือเรียนปริญญาเอกอยู่ที่อังกฤษ
ถูกครับ โอ้ มีเลยมี
บางคน คือเรียนปริญญาตรีอย่างที่คุณชูศักดิ์บอกคือจริงๆโลกของคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยมันครอบคลุมไปหมดตั้งแต่
ใช่ครับ
ระดับต่างๆไปจนถึงสูงสุดเลยฮะ
เขาเรียกว่าสเปกตรัมออทิสติก
ครับ ครับ
disorder ก็คือเป็นความบกพร่องแบบหลากหลายแบบสายรุ้งเพราะนั้นจะมีอยู่หนึ่งแถบสายรุ้งเนี่ยมันมีสีมากกว่า7สีแน่นอนถ้าเราไปดูดีๆเนี่ย
ครับ
อาจจะมีเป็น100แถบเพราะนั้น
ครับ
ในนัยยะนี้ก็หมายความว่าคนออทิสติก100คนเนี่ยก็มีระดับพัฒนาการ
อืม
ที่แตกต่างกันแต่เขาจัดเป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็น4กลุ่มกลุ่มที่ 1เนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือมากเป็นพิเศษ
ครับ ครับ
นะเขาเรียกว่า tier 3นะครับ tier 4 tier 3 tier 4เนี่ยนะฮะแล้วกลุ่มที่2เนี่ยต้องการความช่วยเหลือปานกลาง
ครับ
แล้วกลุ่มที่3เนี่ยต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อยนะฮะแล้วก็กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มที่มีความเป็นอัจฉริยะในตัว
อืมครับ
นะเราจะเห็นว่าหลายคนที่เรียนปริญญาเอกนะหลายคน เรียนวิศวะล่าสุดเดือนที่แล้วผมเจอน้องคนหนึ่งจบวิศวะมหาลัยดังนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นออทิสติกเขาก็เปิดเผยตัวนะทุกวันนี้เขาก็ไปทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่กับเพื่อนนะฮะได้แต่ก็ยังต้องปรับตัวในเรื่องสังคม
ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะปรับตัวกับเพื่อนไม่ได้นั้นถ้าเพื่อนเข้าใจเนี่ยเขาก็จะอยู่ในที่ทำงานได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำเรื่องเรียนร่วมเนี่ยเราถึงพยายามให้เด็กเรียนกับเด็กทั่วไป เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราแยกเขาออกมาจากสังคมอ่ะสุดท้ายสังคมก็ไม่ยอมรับเด็กของเราอยู่ดีแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนทั่วไปเนี่ยสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันอ่ะพอคนเราเป็นเพื่อนกันก็ไปไหนด้วยกันก็ปกติครับ
ครับ ผมพยายามจะถามแต่ว่าถ้าอันไหนที่ผมใช้คำไม่ถูกต้องแย้งได้เลยนะฮะเพื่อจะได้เรียนรู้ร่วมกันด้วย
ครับผม ได้ครับ
กรณีของคนที่เป็นออทิสติกอะไรที่เขาต่างจากคนทั่วไปฮะ
จริงๆต่างเนี่ยมีทั้งมุมบวกแล้วก็มุมที่ต้องช่วยเหลือเป็นพิเศษ
ครับ
ต่างมุมบวกเนี่ยก็คือบางคนเนี่ยความจำเนี่ยอาจสุดยอดเลยก็เคยเห็นมีหลายท่านบอกรายการของสถานีใช่ไหมครับที่จำอะไรแม่นมากปฏิทิน100
ครับ
ปีนะเห็นรูปใดรูปหนึ่งมาวาดรูปได้เลยวันนี้เรามี
แล้วมา ยืนคำนวณครั้งก่อนที่มาออกได้หมดครับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็เราเรื่องความจำเนี่ยสุดยอดบางคนเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรมได้ ดูครั้งเดียวที่มูลนิธิก็มีคนหนึ่งเป็นน้องผู้หญิง
ครับ
ใครไปหาเขาเนี่ยนะเขามองหน้าแขกแป๊บเดียวไม่ถึง2 นาทีเนี่ยสักพักเขาทำสติกเกอร์ไลน์มาให้เลย พอเขาดูเค้าโครงปั๊บเขาวาดได้เลย
จากหน้าคนนั้นเลยเห็นแวบเดียวทำได้เลยครับ
จากหน้าคนนั้นเลยใช่ครับแล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนบอกว่าAmazing มากเขาบอกไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่พรสวรรค์แต่เป็นพรแสวงเขาตอบเองนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้เกิดจากการฝึกฝนนะคะหนูเนี่ยฝึกจนหนูเนี่ยเข้าใจแล้วหนูก็สามารถสเก็ตได้บนไอ้เมาส์แพดเนี่ยแล้วหนูก็วาดได้เลยนะฮะมันเด็กเขามีความคิดฮะ
อืม ครับ
ฉะนั้นกลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีจุดเด่นทางบวกนะฮะที่สามารถทำได้หลายคนเป็นศิลปินเป็นจิตรกร
ครับ
อย่างที่มูลนิธิเนี่ยเรามีศิลปินที่เรียกว่ากลุ่ม Art Story by Autistic Thai กลุ่มนี้ก็สุดยอดการวาดรูปนะวันนี้ก็มีน้องพี่ๆศิลปินระดับประเทศนะครับหลายท่านไปทำงานด้วยนะไปอาทิตย์ละคนบ้างสองคนบ้างแล้วก็ไปทำงานคู่กันเดี๋ยวอีกสักพอโควิดเบาลงเนี่ยเราก็จะมีนิทรรศการเรื่องผลงานที่ภูมิใจมากคือปีที่แล้ววันพ่อครับเขาไปจัดนิทรรศการภาพวาดในหลวงรัชกาลที่9กัน
ครับ ครับ
นะครับที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันยังไม่มีเหตุการณ์โควิดนะฮะก็มีความรู้สึกว่าเด็กเราได้ทำคุณให้กับแผ่นดินนะแล้วก็เขาเวลาเขาวาดภาพในหลวงเนี่ยเขาวาดด้วยความตั้งใจอะฮะแล้วก็มีความผูกพันมากเพราะว่าแต่ละคนเขาจะคนละสไตล์อย่างคนหนึ่งเขาชอบคุณทองแดงเขาก็วาดคุณทองแดงกันในหลวงอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราดูแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กเราเนี่ยมีอะไรดีๆเยอะนะฮะแต่จุดที่ต้องช่วยเนี่ยมันมีอยู่2เรื่อง
อืม ครับ
นะครับก็คือเรื่องของอารมณ์
อืมครับ
กับพฤติกรรมเนี่ยบางทีเด็กเราเนี่ยเขาสื่อสารไม่ค่อยเก่ง
ครับ
คือบางคนพูดไม่ได้เลย แล้วเขาอยากได้อะไรพอเขาไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะตอบบอกคนนี้ยังไงก็ออกมาในเชิงของพฤติกรรมเช่นอาจจะร้องออกส่งเสียงมาเพราะพูดภาษาคนอื่นไม่ได้อะ
อา ครับ ครับ
ก็ออกมาก็เลยดูรู้สึกเอ๊ะแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งถ้าผู้ปกครองหรือว่าครูเข้าใจหรือว่าเพื่อนเข้าใจเนี่ยก็จะโอเคกับเขานะครับแล้วก็เรื่องการปรับตัวกับเพื่อน
ครับ
การปรับตัวกับเพื่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ฝรั่งเขาเรียกว่าระบบ buddy นะฮะถ้าสมัยเด็กๆเนี่ยผมเรียนผมก็มีเพื่อนที่เป็น buddy นะผมคิดว่าท่านพิธีกรก็มีคุณเบิร์ตก็มีเพื่อนที่สนิท
ครับ ครับ
นะถ้าเพื่อนสนิทเข้าใจเนี่ยก็เหมือนกับ ทั่วไปคือรักกันเพราะนั้นถ้าเพื่อนเข้าใจเพื่อนเนี่ยเด็กก็อยู่ในโรงเรียนได้เพราะนั้น
อืม
ผมว่าเรื่องการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือระบบเรื่องของการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูบางทีนะฮะอย่างวันนี้เขาใส่หน้ากากกัน เด็กผมบางคนเนี่ยไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าไม่ใช่ไม่ยอมใส่นะแต่พอใส่เขาเนี่ยเขาระบบประสาทสัมผัสเขาอะค่อนข้างไวอะฮะเขารู้สึกมันแป๊บปั๊บไปหมดเลยอะ
อืม อาครับ เขาอาจจะเจ็บเขาอาจจะรู้สึกบางอย่างซึ่งไม่เหมือนเรานะครับ
เราก็ ใช่ใช่ครับ ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเคยฟังดร.เทมเพิลแกนดินซึ่งเป็นคนออทิสติกระดับโลก นะฮะเขาก็บอกว่าตอนที่ฝนตกอ่ะเขาเหมือนกับมีอะไรมา ทำให้หูเขาเจ็บปวดมากเขาต้องหาอะไรมาอุดหูของเขาเองเพราะงั้นเขารับเสียงฝนตกที่กระทบมาไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่าพอมารู้ตอนหลังก็คือเขาบอกเป็นเรื่องของระบบประสาทสัมผัสอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจเขานะเราก็หาวิธีอื่นให้เขาได้ค่อยๆฝึกเข้าไปบอกเข้าไปประคับประคองไปมันก็จะไปได้เองครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มที่เขาเก่งมากๆเป็นอัจฉริยะไปเลยกลุ่มที่กลางหน่อยกับกลุ่มที่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์บางช่วงเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
ซึ่งถ้าเราเข้าใจเขา ก็จะอยู่ด้วยกันได้
ก็อยู่ได้ในสังคมเนี่ยครับทุกวันนี้ก็อยู่กันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วตั้งกี่หมื่นคนนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่มีผลกระทบอะไรเลย
ครับ
มีแต่ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนเราไม่ได้ต้องการแค่ปัจจัยสี่หรอกนะจริงๆเราต้องการความเป็นเพื่อนมากกว่า
ครับ
นะฮะนั้นถ้าเรามีความเป็นเพื่อนให้เขาเนี่ยเขาก็อยู่ได้พ่อแม่ถ้าใจเย็นอดทนก็อยู่ได้พ่อแม่เนี่ยจะมีคาถาประจำตัวกัน
ครับ
นะที่ว่าผมอย่างผมจะใช้สี่ออ่าง อดทน
ครับ
อบอุ่น เอาใจใส่ แล้วก็ให้โอกาส
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราท่องไว้เสมอเนี่ยเราก็อยู่กับเขาได้นะแล้วเราก็มองให้เขาว่าเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งอ่ะเราเคยทำคลิปของมูลนิธินะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราทำชุดว่าเด็กพิเศษ
ครับ
นะฮะคนดูก็หลายล้านนะอันนั้นก็เปลี่ยนความคิดของผู้คนไปอันนี้เป็นความพยายามที่เราอยากให้สังคมเนี่ยมองภาพเด็กพิเศษใหม่นะฮะก็ประสบความสำเร็จพอสมควรแต่อาจจะไม่สำเร็จที่สุดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันคงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
ครับ ครับแต่เข้าใจว่าสื่อเองบางทีก็อาจจะออกมาในรูปแบบเช่นก่อนหน้านี้ก็มีซีรีส์ของไทยพี่น้องลูกขนไก่
ใช
ซึ่ง่เขาก็พยายามถ่ายทอดซีรีส์ต่างประเทศเองก็มีหลายเรื่อง
ครับ
ซีรีส์เกาหลีก็มี
ซีรีส์ของไทยซีรีส์นั้นเนี่ยก็ไปที่มูลนิธินะ
ครับ
แล้วน้องๆที่เป็นนักแสดงเนี่ยน่ารักมากเขาไปทำงานร่วมกับเด็กผมอ่ะ
โดยเฉพาะคุณต่อธนภพ
ใช่เขาไปเลยเขาไปอยู่กันก็ต้องเป็นอาทิตย์นะฮะไปทำกิจกรรมด้วยกันอะไรด้วยกันผมว่าโอเคนะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่ารู้ไหมว่าอันนั้นคือแรงบันดาลใจให้ลูกๆเราออกกำลังกาย
อืม
อยากตีแบด
คือน้องๆเห็นพี่ต่อก็ตีแบตตาม
เออ ใช่เนี่ยนะคือความน่ารักอ่ะผมคิดว่าเนี่ยเราต้องการความน่ารักอย่างเนี้ยนะครับแล้วมันก็เป็นความสุขพ่อแม่ก็มีความสุขเพราะว่าวันนี้พ่อแม่ออทิสติกเนี่ยกังวลอยู่เรื่องหนึ่งที่กังวลมากๆเลยเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
เราอยู่เราดูแลลูกเราได้นะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่อยู่แล้วเนี่ยใครจะดูแลลูกเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักเดียวก็คือต้องทำให้เขาอยู่ในโลกนี้ให้ได้ด้วยตัวเขาเองซึ่งก็เป็นเรื่องยากนะฮะเป็นความท้าทายแต่กลุ่มที่เรียนปริญญาเอกได้จบปริญญาตรีเนี่ยมีงานทำอันนี้ก็พอได้อยู่เพียงแต่สังคมเข้าใจแต่กลุ่มที่พิการรุนแรงล่ะ
อันนี้ไม่น่าห่วงนะฮะ ครับครับ อืม
วันนี้ผมมาเป็นทำหน้าที่ในองค์กรคนพิการเนี่ยเราก็เจอพี่น้องคนพิการที่ติดบ้านติดเตียงอ่ะ
ครับ
แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อ่ะอย่างช่วงขออนุญาตพูดเรื่องโควิด
ครับ
ช่วงต้นเนี่ยลำบากมากนะครับ
อืม
ไม่เข้าไม่ถึงอะไรเลยคนอื่นเขาไปต่อคิวกันเนี่ยออกจากบ้านยังออกไม่ได้เลย
คือเดี๋ยวภาครัฐก็มีนู่นมีนี่มาช่วยแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลย
อย่างเอาแค่ลงทะเบียนเนี่ย
อ่า
นะฮะทางแอปพลิเคชันเนี่ย เขาไม่รู้จะลงยังไงอ่ะ
ไอตอน5,000 3 เดือนนั่นก็ไม่เข้าไม่ถึงนะฮะ
โอ้ไม่มีทางเลย น้อยมากเขาตัวเลขที่เข้าถึงที่ผมทราบมานะแค่หลักพันเองจากคนเป็นล้านเนี่ย
ครับ
นะฮะหรือหลักหมื่นด้วยซ้ำแค่นั้นเองเพราะนั้นที่เข้าไม่ถึงว่าไม่ทันเขาไงครับ
สุดท้ายก็จะได้มาที่รอบหลังไม่รู้เบิกจ่ายหรือยังนะที่บอกจะให้เดือนละ1,000 3 เดือนเนี่ยก็
ก็ได้บางคน
อ่า
นะฮะวันนี้ถือโอกาสเลยครับว่าวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความเหลื่อมล้ำอยู่ข้อหนึ่งคือจริงๆเนี่ยเรามีเรื่องเบี้ยสวัสดิการเบี้ยความพิการซึ่งนี้ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่ให้คนพิการเนี่ยเดือนละ 800เท่ากันหมดแล้วก็มาก่อนโควิดช่วงโควิดเนี่ยก็เพิ่มให้อีก200เป็น
ครับ
1,100 แต่ให้ไม่ครบยังขาดอีก 800,000 คน วันนี้คนพิการอีก800,000 คนก็ฝากมาถามว่าแล้วเขาจะได้ไหมเพราะว่า200 บาทเนี่ยก็ต่อชีวิตเขาได้นะ
อืม
ทีนี้ผมก็เข้าใจนะสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างเนี้ยก็แต่ก็คงจะต้องแบ่งปันกันบ้างมั้งเพราะไม่งั้นมันก็ไม่เท่ากันอยู่ดีอะนะครับมันเขาอีก200
ครับ ครับ ครับ
บาทเนี่ยอีก800,000 คนเนี่ยมันก็ไม่เยอะถ้าเทียบกับงบประมาณที่พอจะมีเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าคนพิการเขาก็ฝากเรื่องนี้มานะครับหรือบางคนเนี่ยเขามีความสามารถนะฮะเขาเด็กออทิสติกเนี่ยเป็นบาริสต้าก็มีเนาะ
ครับ ชงกาแฟได้ไปทำงานอยู่ในร้านนะฮะครับ
ชงกาแฟเนี่ยมีต้องหลายที่แล้วบริษัทหลายแห่งก็รับไป
ครับ
บางคนเขาบอกเขาอยากเปิดร้านกาแฟ
อืม
มันก็มีเงินกู้กองทุนคนพิการให้ซึ่งรัฐบาลเขาก็ให้กู้นะแต่พอช่วงฉุกเฉินเนี่ยบางทีการกู้มันยากเพราะมันต้องมีคนค้ำประกัน
ครับ
เมื่อวานผมได้รับไลน์มาจากผู้ปกครองท่านหนึ่งพอจะไปกู้เนี่ยมันต้องรับรองถิ่นที่อยู่เนาะปรากฏว่าไม่มีใครเซ็นให้
อืม
เขาก็เลยกู้ไม่ได้เอาทีนี้ทำไงก็ต้องอดนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาแต่หน่วยราชการเราประสานไปแล้ว
ครับ
เขาบอกไม่เป็นไรไม่ต้องมีถิ่นที่อยู่ก็ได้ให้เดินไปที่ให้ลงทะเบียนมาก่อนแล้วเดี๋ยวพอพ้นโควิดค่อยไปตรวจรับรองแต่ตอนนี้ก็อนุมัติเงินกู้ให้ 10,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นแต่มันต้องช่วยกันแบบนี้ครับสังคมถึงจะอยู่กันพอไปได้ครับ
ครับ ครับ ทีนี้ผมถามเผื่อกรณีของคนทั่วไปฮะคนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าด้านหนึ่งก็เป็นคนที่จิตใจดีแหละเข้าใจ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้บางคนก็ลังเลว่าเอ๊ะเราจะคุยกับเขายังไงดีสมมุติว่าถ้ามีคนที่แบบวันหนึ่งเขามาเป็นเพื่อนร่วมงานเราคนที่ทำงานได้ เราปฏิบัติต่อเขาปกติเลยไหมฮะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนี้มากๆเลยนะวันนี้มีนายจ้างหรือว่าแม้กระทั่งหน่วยราชการเนี่ยจ้างงานเด็กออทิสติกไปทำงาน
ครับ ครับ
แรกๆก็กลัวแบบนี้ครับเราก็บอกว่าก็คุยกับเขาเหมือนเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งแหละให้โอกาสเขานิดนึง
ครับ
แรกๆเขาอาจจะไม่รู้คิวหรือว่าตารางทำตารางให้เขาเลยนะอธิบายเลยว่าวันนี้นะเช้านะ
อืม
คุณต้องทำนี้บ้างนะตามเวลานี้เขาเปย์มากเลยนะครับพอมีตารางเวลาให้เขาเนี่ยนะครับเขียนให้ชัดกรอบงานเขียนให้ชัดเนี่ยแล้วก็ให้เขาทำทีละขั้นผมเคยส่งเขาไปฝึกงานที่หน่วยงานหนึ่งขออนุญาตชื่นชมคือสสส
ครับ ครับ
สสสนี่เป็นหน่วยงานด้านสุขภาพเขาทดลองรับเด็กออทิสติกไปทำงานคำถามแรกแบบนี้ถามผมผมบอกว่าก็ทำเหมือนทั่วไปปรากฏพี่ๆที่สสสเนี่ยช่วยกันอธิบายให้น้องเนี่ยเข้าใจตารางงานตัวเองนะครับแล้วก็คอยดูเป็นระยะระยะนะฮะจนวันนี้เขาก็อยู่กับสสสได้แต่เขาก็บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งนะทุกวันที่เขาเจอเนี่ยตอนเที่ยงน้องคนนี้จะหายไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็กลับมานะเขาก็เลยสงสัยว่าไปไหนก็ตามไปดูปรากฏว่าเขาไปธนาคาร
ครับ อืม
แถวนั้นมีอยู่5ธนาคารเขาก็ไปฝากเงินของเขาอะหมุนไปหมุนมาธนาคารละ10 บาท20 บาทก็ไปเช็คข้อมูลมาให้
ครับ
ผมบอกแล้วเป็นยังไงเขาบอกก็ดูน่ารักดี
อืม
ถ้าดูน่ารักดีก็อยู่กันได้แต่ถ้ามองว่ามันเป็นเรื่องแปลกๆมันก็มองได้แต่จริงๆมันเป็นพฤติกรรมที่เขาทำอะไรซ้ำๆแต่เพื่อนน่ะพี่ๆเขาเข้าใจเขาก็โอเคก็ไม่แปลกแต่เขาไม่ได้ผิดเวลานี่ครับเขาก็จะไปทานข้าวเสร็จเขาก็ไปตามรูทีนแล้วก็กลับมาตามเวลาเป๊ะเลยอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
ก็ยืดหยุ่นกันได้ไม่เห็นจำเป็นต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับชีวิตเขาอะไร
อืมครับ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในวัยเรียนอาจจะไปเจอกันที่โรงเรียนมัธยมเจอที่มหาวิทยาลัยก็ปกติเหมือนกัน
ครับ ปกติเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มันมีประเด็นนิดนึงก็คือวันนี้ปัญหาของการศึกษาเด็กพิเศษทุกกลุ่มเลยเนี่ย
คุยกับเขาปฏิบัติกับเขาปกติ ครับ ครับ
โรงเรียนประถมไม่มีปัญหาโรงเรียนโอเคจบป.6 นะแต่พอถึงมัธยมเนี่ยมีปัญหา2อย่างก็คือเรื่องหลักสูตร
ครับ
ที่เรียนบางทีมันยากไป
อืม
แล้วเด็กเรียนไม่ไหวอย่างเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้หรือว่า
ครับ
LD เนี่ยเขาเรียนหลักสูตรทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ปรับให้เขาไม่ได้
ครับ
ตรงนี้ก็เลยจำเป็นต้องมีก็เลยทำให้มีโรงเรียนเนี่ยรับเด็กเรียนมัธยมน้อยหลายคนก็อยู่บ้านเราก็เลยมาทำกศน.แต่ปีนี้ที่ไปคุยกับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านก็ใจดีฮะก็บอกนโยบายว่าปีนี้จะทำโรงเรียนร่วมนะแล้วก็จะสนับสนุนโรงเรียนมัธยมให้มากขึ้น
อืม ครับ ครับ
นะแล้วก็ปลายทางก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีคนพิการที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ประมาณ 4,000 กว่าคนต่อปี
ครับ
ในนั้นก็มีเด็กออทิสติกอยู่ประมาณสัก 400 คนนะก็ดีใจว่า
อืม ครับ
เขาก็ได้เรียนแต่ว่าถ้าเทียบกับคนหลายแสนคนเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรที่ต้องผลักดันกันอีกเยอะครับต้องช่วยกันอีกเยอะครับ
ครับ คือกลุ่มหลังเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงคือกลุ่มที่สามารถต่อยอดไปถึงเรียนมหาวิทยาลัยได้แปลว่ากระบวนการของเขาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับคนปกติมากอาจจะมีแค่บางอย่างบางมุมเท่านั้นเอง
ถูกครับ ใช่ครับ
ครับและเห็นว่าจริงๆคนดังระดับโลกบางคนก็เป็นออทิสติกใช่ไหมครับ
อย่างบิลเกตนี่คนก็รู้จักทั่วโลกครับคนเขียน
ครับ
Windows อะครับ ต้องบอกว่าเขาอัจฉริยะเนาะ นั่นแหละ ก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็มีภาวะนี้มาแล้วเขาก็ไม่เห็นแปลกเลยแล้วคนในสังคมโลกก็ยอมรับก็ทั่วโลก
ครับ
เราก็เป็นลูกค้าเขาอะ Windows นี่เราใช้มาตั้งแต่เราเป็นนักเรียน ใช่ไหมครับจนเวอร์ชันไหนเราก็ไม่รู้
ครับ
ครับ
แล้วก็เห็นมีทำโครงการอะไรเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
เยอะแยะเขาก็ทำกองทุนขึ้นมาแล้วก็ช่วยสังคมเขาเป็นมหาเศรษฐีโลกที่ไม่ยึดติดกับเรื่องเงินเลยนะเขาเอาเงินมาช่วยสังคมหมดเลยเพราะเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็คิดอาจจะแตกต่างจากคนทั่วไป
ครับ ตอนนี้ถ้าจากจุดที่เป็นอยู่ณปัจจุบันคุณชูศักดิ์มองว่าเรายังต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะจากณจุดนี้ฮะ
ความเข้าใจครับผมว่าเรื่อง awareness เรื่อง understanding เนี่ยเป็นหัวใจแล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะเพราะว่าไม่ว่าใครจะเป็นสภาพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราให้เกียรติกันเนี่ยเป็นความหลากหลายอยู่แล้ว
ครับ ครับ
สังคมก็อยู่ได้นะฮะอันนั้นก็คืออยู่ข้อความที่ผมเขียนไว้ชัดมากเราต้องการแค่นั้นแล้วก็อยากจะให้รัฐเนี่ยพัฒนาระบบการช่วยเหลือนะครับให้มากขึ้นนะครับอย่ามองว่าเป็นการลงทุนสิ้นเปลืองแต่ว่าการลงทุนเนี้ยมันเป็นการลงทุนที่ทำให้เขาพัฒนาขึ้นเมื่อก่อนเนี้ยสัก30 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่เชื่อว่าออทิสติกหายได้นะแต่วันนี้เราเชื่อแล้วเพราะว่าน้องๆออทิสติกหลายคนมีคนหนึ่งเป็นอาจารย์แล้วนะครับ
ครับ ครับ
สอนอยู่ในโรงเรียน ทั้งประถมมัธยมมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเจอเราก็เรียกเขาอาจารย์
คือเรียนจนจบ แล้วก็กลับมาสอนคนอื่นได้แล้ว
ก็มาเขาก็สอนบางคนเป็นหมอด้วยซ้ำไปแต่ไม่บอกโรงพยาบาลเดี๋ยวคนไข้ตื่นเต้น
ครับ อ่า แสดงว่าไอ้ที่เราเคยดูซีรีส์เรื่องอะไรนะฮะเรื่อง
The Doctor Good Doctor
Good Doctor แสดงว่าในชีวิตจริงก็มี
มีแล้วมีทั่วโลกครับ
ครับ
ทุกประเทศมีหมดนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะแสดงตนหรือไม่เท่านั้นเองขึ้นอยู่กับว่าสังคมนั้นๆเนี่ยเปิดใจแค่ไหนอย่างสังคมตะวันตกเนี่ยเขาไม่ได้ปิดกั้นเรื่องพวกนี้กันเลยเพราะก็ถือว่า
ครับ อืม ครับ
เป็นตัวอย่างอย่างน้องที่เราเห็นในข่าวในจบเรียนปริญญาเอกอยู่ดรทรายอะไรเนี่ย
ครับ ที่หลังจากเกิดเรื่องนี้เขาก็แสดงตัวว่าตอนนี้เขารับทุนอยู่ที่สหราชอาณาจักรนะ
เขาก็เปิด ใช่ฮะเขาก็ลังไลน์มาคุยกับผมเมื่อเช้านี้เองแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ให้กำลังใจเราดีเรายังบอกเลยว่าอยากให้มาเล่าประสบการณ์ให้น้องๆออทิสติกในประเทศไทยเนี่ยได้รู้ว่าเขาปรับตัวยังไงเขาถึงทำได้ขนาดนั้นเขามีวิธีคิดยังไงแต่เขาบอกผมมาคำหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้คนรอบข้างที่ดี
ครับ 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 อืม
แล้วก็เข้าใจเขา
ครับ
เพื่อนร่วมงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ให้โอกาสเขามากเขาถึงอยู่ตรงจุดนั้นได้
ครับ
ครับแต่วันนี้เขาก็เดือดร้อนอยู่ครับ
ครับจากเรื่องที่ว่านี่แหละ
ใช่ครับ
นะฮะก็ สำคัญจริงๆคำนี้คือความเข้าใจ
ครับ
ของคนรอบข้างถ้ากรณีว่ามีครอบครัวซึ่งอาจจะมีลูกยังเล็กอยู่ และเขาก็ลังเลอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่หรือเขากำลังตัดสินใจไม่ถูก
นะ
เขาควรจะเริ่มจากอะไรก่อนฮะ
คือตอนนี้เมื่อก่อนนี้อาจจะเริ่มต้นยากเนาะอีกสัก2 เดือนเนี่ยสมาคม กับมูลนิธิเนี่ยกำลังจับมือกับกรมสุขภาพจิตพัฒนาแอปพลิเคชัน นะครับที่เราเอาเครื่องมือของคุณหมอง่ายๆเนี่ยสำรวจเบื้องต้นว่าลูกเป็นสมาธิสั้นไหม
ครับอืม
ลูกเป็นเด็กออทิสติกไหมน่าสงสัยไหมนะลูกมีภาวะทางการเรียนรู้หรือเปล่าหรือว่าลูกมีความบกพร่องทางพัฒนาการหรือเปล่านะฮะจะเป็นแบบคำตอบง่ายๆประมาณสัก40ข้อเดี๋ยวเราจะทำเป็นแอปเผยแพร่ออกไปนะครับไม่คิดเงินเลยเพราะถือว่าเรามีคนมาช่วยเราทำงานเรื่องนี้แล้วทำได้เนี่ยไปคัดกรองเนี่ยก็จะได้รู้ตัวว่าลูกเรามีความหลากหลายทางพัฒนาการนะ
ครับ ครับ อืม
เราได้เข้าใจว่าถ้าเด็ก3 ขวบเนี่ยเขาพูดได้แล้วนะแต่ลูกเราเนี่ยยังไม่พูดสักคำอย่างเงี้ย
ครับ
เราต้องทำยังไงในแอปนั้นก็จะบอกว่าถ้าเจอปัญหาเนี้ยกี่ข้อในกี่ข้อเนี่ยให้ติดต่อไปที่หน่วยงานของรัฐ
อืม
เบอร์อะไรบ้างชื่อหน่วยงานอะไรในนั้นก็จะมีชื่อโรงพยาบาล ชื่อศูนย์การศึกษาพิเศษนะชื่อศูนย์บริการของกระทรวงพม.
อืม
ชื่อของสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทุกประเภทเลยนะครับแล้วก็ชื่อของมูลนิธิทั้งหลายที่ทำงานเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วคุณก็ติดต่อไปเพราะว่าการที่เราได้คนที่รู้คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยเขาจะแนะนำเราได้เร็วแล้วต้องบอกเลยครับว่าเขามีอยู่คำนึงก็คือคำว่า early intervention ก็คือช่วยแต่แรกเนี่ยมันจะทำให้ความพิการลดน้อยลงเพราะนั้นถ้ารู้เร็วอ่ะก็ช่วยลูกได้เร็วแล้วประสบการณ์พวกผม30กว่าปีเนี่ย
อืม ครับ
เรารู้ว่าลูกเราเป็นตอนผมเนี่ยรู้ช้ารู้ตอนลูก5 ขวบแต่บางคนเขารู้ตอนลูก2
ครับ
ขวบตอนนี้ลูกเขาไปถึงระดับหนึ่งแล้วอ่ะแต่
อืม รู้คือรู้เร็วแก้
รู้เร็วแก้ได้เร็ว
ก็แก้ได้เร็วใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องพัฒนาการทางสมอง
ครับ อืม
แล้วสมองเด็กเนี่ย ช่วงวัยต้นของชีวิตเนี่ยพัฒนาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพัฒนาดีๆเนี่ยหลายคนหลุดเลยฮะเรียกว่าหายเลยอ่ะอย่างน้องหลายคนที่คุณพ่อคุณแม่เขาออกมาสะท้อนข้อมูลเนี่ยอันนั้นเนี่ยเพราะโชคดีที่เขายอมรับเร็วรู้เร็วแล้วก็ช่วยเร็วครับ
อา ครับ โอ้เป็นคำสำคัญเลยนะฮะคุณชูศักดิ์เลือกใช้คำว่าหลุด คือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ติดขัดสักนิดหน่อย
ใช่ใช่ครับ
แต่รู้เร็วแก้เร็วด้วยความรักและความเข้าใจ
ถูกครับ
แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้
ถูกครับ
อาจจะไม่ใช่ทุกเคสเราต้องพูดถึงนั้นเผื่อว่ามันก็มีบางเคสที่อาจจะหนักจริงใช่ไหมฮะ
ผมยืนยันว่า 80% เนี่ย ไปได้สวยมากถ้าเร็วนะใช่แต่เหตุผลก็คือกลุ่มที่รู้ทีหลังเราก็มารู้ช้าแต่ก็ไม่ได้สายเกินไปนะครับก็ต้องบอกผู้ปกครองว่ารู้ตอนไหนก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าถ้ารู้ช้าเนี่ยก็ต้องเหนื่อยหน่อยแต่ถ้ารู้เร็วก็เหนื่อยตอนต้นนะครับ
ถ้ารู้เร็วและแก้เร็ว ครับ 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 อยากพูดอะไรกับสังคมว่าสำหรับคนที่อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างฮะออทิสติกบางคนอาจจะบอกนี่ไงนี่ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
อยากจะบอกอะไรฮะ
ผมคิดว่ามันหมดยุคที่จะคิดแบบนั้นกับคนแล้วฮะ
ครับ
แล้วสิ่งที่เราทำที่ผมยอมลงทุนทำวันนี้เท่ากับใช้ต้นทุนของตัวเองเลยนะครับ ที่ทำให้สังคมเนี่ยหันมามองเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับเราก็อยากเห็นว่ามันหมดเถอะพฤติกรรมอย่างนี้นะครับที่จะไป ใช้คำพูดอะไรต่างๆซึ่งมันไม่เหมาะสม
ครับ
ถึงไม่ตั้งใจก็ไม่ควรทำนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเพราะเราไม่รู้ใจใครนะนั้นเราขออย่างเดียวก็เลิกใช้คำพวกนี้กันแล้วคุยกันใหม่คิดสร้างสรรค์คิดเชิงบวกนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันบ้านเราเมืองเราวันนี้ต้องการความสามัคคี นะครับผมยังนึกถึงพระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9ตอนปีนั้นผมจบใหม่ๆเนี่ยกำลังเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยท่านพูดถึงอดทนแล้วก็อดกลั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็อดออมผมก็ยังมาใช้เป็นแนวในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ผมก็ตั้งหลัก ตัวเองได้แม้ว่าลูกจะมีความต้องการพิเศษนะตอนแรกเราก็เฟลเหมือนกันพอเราตั้งหลักได้เนี่ยเราก็ลุยเลยฮะแล้วเราก็ช่วยเขาตอนนั้นเราก็เห็นความสำเร็จของลูกเยอะแยะเลย
อืม ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ช่วยคนอื่นอีกหลายครอบครัวอาจจะเป็นต้นมา
ช่วยคนอื่นได้ด้วย ตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งประเทศนะฮะเฉพาะกลุ่มออทิสติกก็ประมาณ10,000 กว่าแล้ว
ครับ
แล้วกลุ่มพิการอื่นที่เป็นเพื่อนกันอีกเนี่ยผมว่าก็หลายแสนเนาะ
ครับ
หลายแสนคนตอนนี้ก็รวมตัวกันได้ดีก็คงได้ช่วยกันพัฒนาสังคมเปลี่ยนมุมมองสังคมแล้วก็ทำให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยก็คือความหลากหลายนะฮะเรายินดีเราเห็นกลุ่มใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
LGBT เราก็เคารพเขานะเรามีความรู้สึกว่าอันนี้ก็คือความสวยงามของโลกใบนี้ครับ
อืม ครับสำคัญที่สุดคือคำว่าความเข้าใจ
ใช่ครับ
นะครับ สุดท้ายจริงๆฮะ ไม่หนักใจใช่ไหมฮะเรื่องอะไรที่มันจะยุ่งยากตามมาเรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆ
โอ้ ผมว่ามันอยู่ที่ตัวเรานะเรามีความสุขปัจจุบันก็พอแล้วมันจะเกิดอะไรก็ให้รู้กันไป
ครับ
นะถ้าคนเราทำดีแล้วเราได้ ผลที่ดีเราก็มีความสุข ถ้าเราทำดีแล้วสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังก็ต้องทำใจยอมรับแต่ผมเชื่อว่า บ้านเรายังมีอะไรดีๆเยอะเรายังมีผู้ใหญ่ที่ดีๆเรายังมีหลักนะฮะเรายังมีสถาบันที่ ห่วงใยประชาชนนะครับทั้ง3เสาหลักของประเทศเนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นธรรมอยู่ในสังคมครับขออย่างเดียวพวกเราต้องช่วยกันครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับมาแบ่งปันกับเราสำหรับเรื่องราวของออทิสติกที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแง่มุมนะครับนอกเหนือไปจากกรณีข่าววิวาทะซึ่งมันไม่ควรจะเกิดแล้วนะครับอันนี้ถ้ามองในแง่บวกคือมันเป็นโอกาสที่จะสร้างความเข้าใจให้กับสังคมว่าออทิสติกคืออะไรเขาพัฒนาไปได้ครับรู้เร็วแก้ได้เร็วทางสมาคมพร้อมจะยินดีช่วยนะฮะแล้วก็สังคมสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความเข้าใจครับนี่คือเรื่องราวของคุยให้จบข่าวในค่ำคืนวันนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้ 23 นาฬิกาโดยประมาณสวัสดีครับ